โอ้โห สถานแห่งโทสะต้องผ่านไปให้ได้อะ อยู่กับกูอะไม่โดนเป็นรายแรกแน่นอน
ไปปั่นบนโน้นดีกว่าเนอะ
มันด่านใหม่ปะเนี่ย
ดันใหม่ดิ
โอ้โห ไม่เคยเล่น
แอปเปอร์
ใช่เหรอ
ใช่ไม่เห็น มันไม่เห็นเรา มันกำลังกลับมา มันไปดูจุดที่เราเกิดเมื่อกี้เลยเว้ย
โอ้วิ่งเอาว่ะ
เฮ้ย
แอปเปิลจริงๆด้วยโอ้ยขึ้นบ้านนะกูขึ้นบ้าน
เอ้ามันหลง
กูปั่นบนบ้านเลย
โดนสติปบ้านไหนวะ
บ้านสูงสุดอะ เดี๋ยวนะทำไมเสียงมันใกล้มาก มึงขึ้นมาทำไมแล้ว
<laughs> กูไม่รู้ กูขึ้นมาแล้วมึงเพิ่งพูด
ทำไมกูต้องมาโดนแทนมึงด้วย โอ๊ย ติดอะไรเนี่ย มึงไม่ตายก็เอาความตายมาให้กู กูอยู่นิ่งๆ
ไปช่วย กูเราไปช่วย
ไปแล้วอ่ะ
แต่ตัวกูมีไม้อยู่เห็นป่ะตรงเนี้ย
ตรงไหนวะมึงคนไหนเนี่ย
นี่ไอ้ที่กำลังวิ่งใกล้มึงสุดอ่ะ
อ๋อ ทำไมอ่ะให้ทำอะไรตรงไม้อ่ะ
มึงต้องวิ่งไปทางโน้น แต่มันมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มันกลับมาแล้ว
เอ้ยมึงเดินไปทางไหนเนี่ย
ไหนวะ เออมันไม่เห็นมันโง่มันโง่ <laughs> นี่มาอยู่นี่มันตรงนี้นี่มาฮิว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 
ฮีน อุ้ย
อุ้ย
โอ้ อุ้ยโอ้โหลุงโอ้ย
โอ้
โอ้โห ยัดแม่ช็อตเด็ดกีฬามันเฮ้ยจังหวะนี้ทำไมเดินมาจอเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
ขอบคุณกูซ่า
ว่าแล้วต้องเดินมา คุยเลยมาตามกูเนี่ยโอ้ย
ตรงนี้มีไม้ตรงนี้มีไม้
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน จอ
เฮ้ยติดกล้องติดกล้องกูติดกล้อง
จอ เอามันไม่มามันไม่มา โอ้ยนึกว่าจะรอบสอง
ติดกล่องไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรแต่มันก็ไม่เดินมาอยู่ดีเมื่อกี้วิโอ้ยเว็บสองแล้วนี่ว่าลืม
ไปดิ ไปเลยไปดิมันอยู่หลังมึงอ่ะ
ทางไหน ไม่เห็นกูมันไม่เห็นกู
ไปเลยเอา
มันมาทางนี้
เออไปละโดนให้ละ
โอ้ยแม่เย็ด
ตามกูมาตามกูมาตามกูเอาไม่ตามว่ะ
ตามกูอีกเลย รอบสามเถอะรอบสาม กูตายเร็วมากเลย กูยังไม่ทำอะไรเลยอะปั่นเครื่องก็ยังไม่ได้ปั่นไปนิดเดียวตอนแรกอะ กูตาย
กูขอโทษกูขอโทษ
กูทำอะไรไม่ได้เลยอะตั้งแต่มึงมอบความตายให้กูกูก็ตายรัวๆเลย เนี่ยกูปั่นเครื่องนี้ไหมแล้วจู่ๆก็มีคนพาตัวอะไรมาก็ไม่รู้อะ <laughs> ตั้งแต่ตอนนั้นกูก็โดนรัวๆเลย เพื่อนอีกคนก็กำลังปั่นอีกคนโดนแขวนไม่มีใครช่วยเบน
กูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วย
วางแถบสองด้านนะเฮีย ต้องมีสักคนนะที่โดนอ่ะ วิ่งเข้าด้านขวาโดนแน่ๆ เพะ <laughs> กูว่าแล้ว <laughs> เดาไม่ผิด ติดกับอย่างง่ายดาย ชิบหายแล้วนาย ด้านซ้าย
วันนี้ไม่แหก
ระวังด้านซ้าย โอ้โหเฟส2พอดีด้วยนะมาไม่ทัน เบน อ๋อเอาทำไมมันเด้งกลับมาที่เดิมแหลกเลยแหลก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
เฮ้ยโอ้โหแทงหลัง
แทงหลังแหง เพื่อนมันต้องมีเพื่อนมันต้องมีกูว่าแล้ว
ฮิวไปฮิวไป เออ อ้าว ต่อ
อะไรวะเครื่องกูปั่นอยู่
ปั่นต่อ <laughs>
บ้าป่ะ
มึงต้องรอดมึงต้องรอดไม่มึงต้องรอด เพื่อนอีกคนก็กำลังปั่น โดนมา
โหเบนเทนนิสัน
<laughs> ตายแล้วไอ้เหี้ยช่วยไม่ได้แล้ว
โอ้โหย
ตะขออยู่ตรงเนี้ยจ่อไม่ทันละอ่ะ เยี่ยมจริงๆทีมงานคุณภาพ
หลุดสิวะหลุดสิ
มันเดินมาแล้วมันกำลังเดินมา
เออ
เพื่อนมาปั่นเครื่องอีกเครื่องแล้ว ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่หลบอยู่หลบอยู่ มันเดินมามันเดินมา เหี้ย เฮ้ยพ่อมึงอ่ะไม่ดูหลังเลย เอากูผวาไปด้วยเลยสัส โจ๊กโจ๊กโจ๊ก เอามอบทำไมอ่ะ
คืออะไรวะ
จู่ๆก็นั่งเฉยเหมือนไปไม่รอดแล้ว มันยังอยู่แถวเพื่อนอยู่
ได้เหรอ
เออเสียงเพลงยังอยู่แถวเพื่อนเฮ้ย มันเดินเฝ้าเลยปะวะ เสียง น่าอยู่แถวเพื่อนเลยอะ โหจ๋อใกล้เครื่องมาก เอาจริงดิ ออกเลย <laughs> กูบอกเลยออกเลย มึงเหลืออีกรอบเดียวแล้วจ๋อใช่ปะ มึงเคยโดนแขวนแบบหมา
กูยังไม่โดนเลย
ยังไม่โดนเลยใช่ไหมชิบหายแล้วจ๋อ
เออ
มึงจะชิบหายแล้ว
อุ้ยโอ้โห
โอ้โห
no one no one escape from my sight
<laughs> ดวงเลยจ๋อทำอะไรไม่ได้แล้วดวง
มึงก็ดูมันเฝ้ากูดิ
<laughs> ดวงเลย
คนที่พยายามฝึกทักษะการเนี่ย เล่นหลุดจากเสามาล้านกว่ารอบอะกู คอยดูนะ
ครั้งเนี้ย
สวย
<laughs>
<laughs>
ล้านกว่ารอบล้านกว่ารอบนี่ไม่เคยหลุด
เออใช่ <laughs> ไม่น่าปั่นเสร็จเลยอะ
<laughs> กดสกายเครื่องที่ปั่นเสร็จเลย
แต่ quest กูเสร็จพอดีว่ะ stun 2 รอบ
<laughs> โอ้โห อยู่3คนเนี่ย มึงอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ว้าว อะไรกันนี่ มันรู้สึกแปลกๆ เหมือนจะเป็นสปิริตในความรู้สึก
ว่าไม่ใช่ว่ะ
โอ้ยโทเทม
โกดเฟกไอสัตว์
ไอ้โอ้โหแม่งเอ้ย
นอนไปหาในบ้านเลย บ้านตรงกลางอะโทเทมอะ วันนั้นน่าจะมีนะ
เหมือนไม่มีนะกูเดินผ่าน โอ้โห มึงโอ้โห
คืออะไรอ่ะ อ้าวลุงบีลุกได้
เอา เกิดอะไรขึ้นนะ
เอาเปิดเข้ามา ลุงมาฮิวมาลุง เอาลุงไม่ฮิวเหรอ
โอ้โห ลึกมาก
โดนบ้านวีเลย
ไปแล้วกูกำลังไปช่วย เว้ย
Holy shit, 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 shit.
เฮ้ยเหี้ยโอ้ยยัดแม่เอ้ย โอ้
<laughs> กรีดร้องกรีดร้อง
สัตว์ โอ้มันเงียบมากเฮียพอหันหลังไปแม่งโหปากโหวอ่ะ มีดลอยมาแล้วอ่ะโอ้ยกูไม่เข้าไปอีกแล้วเว้ยกูจะไม่เข้าไปอีกแล้ว
อ้าว
<laughs> มันต้องโดนไปแพ็คคู่ด้วยวะ เฮีย ว้าว มันเป็นภาพที่งดงาม
ปล่อยตายเลยนะ
ฮะ
ปล่อยตายเลย
ได้เลย
ไม่รอดอยู่แล้วไหม
<laughs> นี่มันบ้านอะไรกันมันบ้าอะไรกันฮะ
ก็ไอ้เหี้ยโง่สองตัวที่มันไปล่วงตรงนั้น
ทำไมมันต้องล่วงพร้อมกัน เฮีย มาด้วยกันวะเนี่ย คานให้เจอหลุมเหรอ เชื่อว่ามึงต้องรอดไหม หายละ ไม่เรียบร้อยแล้วเว้ย
เอออุ้มไปเลย
<laughs> ต้องดวงแล้วจังหวะนี้อ้าวอ๋อรอบสองแล้ว เสร็จเลย
เออล้างรถเลย